มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จัดกำลังพลจิตอาสาเก็บขยะที่กีดขวางแม่ข่า ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ได้จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่ รวม สี่สิบ นาย ได้ช่วยกันเก็บผักตบชวา เศษวัชพืช และเศษขยะที่ลอยกีดขวางทางน้ำในคลองแม่ข่า บริเวณสะพานช้างม้อย จนถึงประตูท่าแพ และวัดแสนฝาง ใจกลางเมืองเชียงใหม่ รวมเป็นระยะทางกว่า หกร้อย เมตร พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งคลองให้มีความสะอาดและสวยงาม ทั้งนี้ทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ได้จัดกำลังพลเข้าทำความสะอาด พัฒนาคลองแม่ข่า อาทิตย์ละสองวัน ตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เพื่อทำให้กลับมาเป็นคลองแม่ข่าที่สะอาด อยู่คู่กับประชาชนในเมืองเชียงใหม่ตลอดไป วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน